กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมือง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารการเมืองครับ เปิดบันทึกสวถกปมพิธา หากศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนโหวตนายก ด่านตรวจสอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสามารถขึ้นสู่ตำแหน่งนายกได้หรือไม่ เริ่มเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก หลังกกต.ประกาศรับรอง ห้าร้อย สสเข้าสภาโดยก่อนหน้านี้สวกางไทม์ไลน์หากพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เส้นทางนายกจะดับวูบลงหรือไม่ พลันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติประกาศรับรอง ห้าร้อย สสเข้าสู่สภา สร้างความยินดีปรีดาให้กับว่าที่สสที่เตรียมจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการ และหนึ่งในนั้นมีตัวเอกในท้องเรื่องคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ได้รับการสนับสนุนจาก แปด พรรคร่วมเสนอชื่อโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แต่เส้นทางการขึ้นสู่เก้าอี้นายกของพิธาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ เพราะอย่างที่ทราบกันดี หัวหน้าพรรคก้าวไกลรายนี้ยังต้องเผชิญด่านทดสอบที่ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้านี้ นั่นคือกกต.กำลังดำเนินการไต่สวนกรณีพิธาถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี เข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสสหรือไม่ ด้วยข้อกล่าวหารู้อยู่แล้วว่าขัดคุณสมบัติแต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้ง เข้าข่ายถูกดำเนินคดีอาญาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หรือไม่ ขณะเดียวกันแม้พิธาได้รับการรับรองเป็นสสเข้าสภา ก็ไม่อาจหนีพ้นขวากหนามสมาชิกวุฒิสภาที่จับจ้องตรวจสอบคุณสมบัติว่าที่นายกอย่างเข้มข้น ก่อนที่จะทำการโหวตเช่นกัน เป็นที่ทราบโดยทั่วกัน การที่พิธาจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวรวมกับเสียงสสให้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานั้นมีโอกาสน้อยมาก ไม่เพียงเท่านั้นมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มสวตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภาทำการประชุมครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการสอบถามถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาเรื่องร้องเรียน กรณีการถือหุ้นกิจการสื่อมวลชนว่าถึงขั้นตอนใดและใช้ระยะเวลาเท่าใด ครั้งนั้นพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมากรรมาธิการในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคนที่สามกล่าวว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เชิญผู้ร้องเรียนมาให้ถ้อยคำเพื่อประกอบการพิจารณาแล้ว โดยระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด และ ห้าสิบเจ็ด กำหนดเรื่องการสืบสวนและไต่สวนไว้ดังนี้ หนึ่ง การสืบสวนให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนดำเนินการสืบสวนและสรุปสำนวนให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ วันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องไว้ดำเนินการยกตัวอย่างเป็นวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายนหากไม่แล้วเสร็จให้รายงานพร้อมเหตุผลความจำเป็นต่อเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแล้วแต่กรณีเพื่อขออนุมัติขยายระยะเวลาทำการสืบสวนออกไปอีกไม่เกินสองครั้งครั้งละไม่เกินสิบห้าวันโดยต้องแจ้งก่อนสิ้นสุดระยะเวลาสืบสวนไม่น้อยกว่าสามวัน ซึ่งหากระเบียบนี้ถ้ากกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญจะอยู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนหรือกลางเดือนกรกฎาคมและปลายเดือนกรกฎาคมตามการขยายระยะเวลาสามช่วง สอง การไต่สวนผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์ในการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตามระยะเวลาที่กำหนดโดยผู้ถูกกล่าวหาอาจแก้ข้อกล่าวหาด้วยวาจาหรือโดยทำเป็นหนังสือก็ได้ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาร้องขอขยายระยะเวลาชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาโดยอ้างเหตุผลและความจำเป็นหากคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความเป็นธรรมไม่เป็นการประวิงเวลาจะขยายระยะเวลาการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาออกไปตามที่เห็นสมควรก็ได้กกต.รับรองเลือกตั้งอำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้ซึ่งหากประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้วการวินิจฉัยเรื่องการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้นั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง ขณะที่บันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีคณะทำงานรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและจัดทำความเห็นทางกฎหมายได้รายงานกรณีถือหุ้นสื่อของพิธาเช่นกัน รายงานระบุว่ากรณีพิธาถูกร้องเรียนว่าอาจเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเนื่องจากเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด เปิดฉากทัศน์พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ช่วงโหวตนายก คณะทำงานระบุว่ามีข้อพิจารณาที่น่าสนใจก็คือ หนึ่ง หากมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว พิธาจะมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภาเข้าชื่อร้องขอต่อประธานสภาแห่งที่ตนเป็นสมาชิกว่าสมาชิกภาพของพิธาสิ้นสุดลง สอง หรืออาจเป็นกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งสืบสวนหรือไต่สวนเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อว่าได้กระทำผิดคณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย และศาลอาจมีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยได้ซึ่งอาจอยู่ในห้วงเวลาที่รัฐสภาจะต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกประการหนึ่งหากศาลมีคำวินิจฉัยว่าพิธากระทำผิดและส่งผลให้ขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยชี้โอนหุ้นขายหุ้นไม่ส่งผลเรื่องวินิจฉัยคุณสมบัติพิธาอันหนึ่งในกรณีที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีการขายหุ้นก็ไม่มีผลให้มีคุณสมบัติของบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากต้องถือเอาคุณสมบัติในวันที่พรรคการเมืองเสนอรายชื่อ อย่างไรก็ตามยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้ดังนั้นการที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงให้ความเห็นชอบที่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการถือหุ้นบริษัท itv จำกัดมหาชนด้วยซึ่งต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปด่านตรวจสอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสามารถขึ้นสู่ตำแหน่งนายกได้หรือไม่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างคึกคักหลังกกต.ประกาศรับรอง ห้าร้อย สสเข้าสภาโดยก่อนหน้านี้สวกลางไทม์ไลน์หากพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เส้นทางนายกจะดับวูบลงหรือไม่ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เนชั่นทีวี ดอท ที วี ครับ